ผมสงสัยนะครับว่าศาสนาแรกของมนุษย์เราเนี่ย อาจจะเป็นศาสนาผี
ในความเชื่อของคนล้านนาเนี่ยเชื่อว่าดาบเล่มหนึ่งเนี่ยจะมีวิญญาณแฝงเร้นอยู่อย่างน้อยสองดวง ดวงแรกก็คือผีครูที่สร้างดาบนั้นขึ้นมา และแน่นอนว่าวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่แฝงเร้นอยู่ก็คือดาบเล่มนี้อาจจะเคยกินเลือดกินเนื้อใครมาบ้างก็ไม่รู้ มันมีเพลงดาบหรือทางล้านนาเรียกว่าแม่ป๊อตก็คือเชิงพิเศษที่ศิษย์สามารถที่จะกระทำตอบโต้กับครูได้ยามเมื่อไม่รักและไม่เคารพแล้ว เจ้าทรงที่ปรากฏในล้านนาเนี่ยส่วนมาก ก็จะสืบสายมาทางสตรี มีบ้างที่กำหนดเพศไม่ได้
ตอนแม่อายุสิบห้าแม่ก็เริ่มบ่สบาย ป้าข้างบ้านเปิ้นเป็นเจ้าทรงนะ แล้วก็เปิ้นก็มาตักแปลงขันฮับขัน แล้วก็จะสบาย แม่ก็เลยลองรู้สึกว่าดีขึ้น
ในฐานะคนรุ่นใหม่นะครับ จริง ๆ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไม่เชื่อ พอมีอะไรไม่สบายใจก็ไปหาร่างทรงไปดูดวง ดูเสร็จก็จบจ่ายเงินจบ
พี่จ้อน เจดจำเป็นต้องรับขัน
พี่ไม่อยากอยู่กับคนหากินกับผี
กูจะเอาทุกอย่างมาเป็นของกู
คนล้านนาเขาก็อยู่กับผีอยู่แล้ว โดยเฉพาะเขาอยู่กับชาวละคนละนี่กับผีนี่ก็เป็นของกู้กัน จะต้องเชื่อเรื่องผีมาโดยตลอด พูดถึงเรื่องรางของขลังในล้านนานี่หลายชุมชนก็ยังเชื่อกันอยู่
ผมว่าเรามาไกลเกินกว่าที่จะคุยกันว่าผีมีจริงหรือเปล่า อิทธิพลของผีที่มีต่อสังคมล้านนาเนี่ยมันมีมากมายมหาศาล นิยามของผีของคุณกับของผมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน